เป็นท่าเรือ คนเยอะมาก นักท่องเที่ยวมาเต็มท่าช้างเลยพี่น้อง สุดยอดเลย <coughs> สบายดีทุกคน ก็มื้อนี้มาย่างเลาะเล่นอยู่แถวถนนมหาราชเนาะทุกคน แล้วก็สิพาทุกคนย่างไปเล่นอยู่ที่ท่าเรือท่าช้างเนาะทุกคน แล้วก็สิพาทุกคนย่างไปที่หน้าพระลานนำเนาะทุกคน ไป ก็ย่างเลาะเล่นนำกันทุกคน มื้อนี้ก็ค่อนข้างครึ้มๆ แหน่ เป็นเวลาประมาณ 3 โมงแล้ว ครึ้มแล้วเนาะ ฝนสิตกแล้วตอนนี้ แต่ก็นักท่องเที่ยวต่างชาติยังเต็มอยู่ ไป สงสัยจะออกมาจากวัดพระแก้วเนาะทุกคน โอ้ จั่งแม่นหลาย ช่วงที่บ่าวชาตรีมาเนาะ ตอนนั้นถ้าทุกคนไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ของบ่าวชาตรี แถวนี้สิขายของเต็มไปเบิด ขายของเต็มไปเบิด แต่ที่นี่เพิ่นบ่ให้ขาย เพิ่นบ่ให้ขายเนาะ เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มันเป็นที่สาธารณะ แต่ก็บ่อยากให้มันแบบเกะกะหยังซี้นะ มีเจ้าหน้าที่เทศกิจเพิ่นมาจอดเต็ม ป๊าด ทุกคน ป๊าด บ่อนนี้เป็นศูนย์รวมของรถตุกๆ เลยก็ว่าได้นะทุกคน ถนนมหาราช เต็มเลยนะ ไปทุกคน เดี๋ยวบ่าวชาตรีสิพาทุกคนย่างไปเบิ่งอยู่ท่าช้างนะทุกคน อ่ะ กำลังสิย่างไปท่าช้าง ณ บริเวณนี้ข้างล่างนี่เป็น นี่เด้อทุกคน ป้ายห้ามเห็นบ่ ห้ามจำหน่ายสินค้าในที่สาธารณะ การกระทำที่ฝ่าฝืน ต้องวางโทษปรับสูงสุดถึง 2,000 นะทุกคน โอ้ โห คนเต็มเลย เต็มเลย อันนี้ข้างล่างนี่ก็สิเป็นอุโมงค์เนาะทุกคน เป็นอุโมงค์ลอดถนนมหาราชนะ ตอนนี้บ่าวชาตรีก็สิพาทุกคนย่างไปที่ท่าเรือท่าช้างนะทุกคน ไป แต่ย่างไปเล่น ย่างไปเล่นนะ รู้สึกว่าบริเวณทางไกลๆ นี่ค่อนข้างขายดีขนาดทุกคน ขายของให้แบบนักท่องเที่ยวเนาะ เต็มหมดเลย นี่ก็สิมีแบบว่า ในท่าเรือก็สิมีพนักงานขายตั๋วหยังซี้นะ เต็มไปหมดเลย ป๊าด ສ່ຳຊິເອົາเงินเลยนะทุกคน นี่ก็เป็นบริเวณท่าช้างนะทุกคน ย่างออกไปหาวัดพระแก้วนะทุกคน ว้า ทุกคนเต็มแฮงดีมื้อนี้ โอ้ อีโพ คนล้นเลย แต่ว่าทริปนี้สิให้ทุกคนย่างมาเลาะเบิ่ง เขาเอิ้นอะไรนะ ท่าช้าง แล้วก็ถนนมหาราชเนาะทุกคน แล้วก็มาเบิ่งเรือ ตรงข้ามน่ะเป็นวัดระฆังเด้อทุกคน เป็นวัดที่ขึ้นชื่อ แล้วก็เป็นวัดที่ดัง แล้วก็เป็นวัดที่มีพระที่แบบว่าราคาแพงหลักล้านเลยเนาะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่ท่าช้างทุกคน โอ้ ว้า นักท่องเที่ยวมาเต็มท่าช้างเลยพี่น้อง สุดยอดเลย คนหลายขนาด โอ้ บ่แปลกดอก เมืองไทยจั่งรวย ส่ำสิรวยเลยนะทุกคน คือต่างชาตินี่เอาเงินมาเที่ยวเมืองไทยนี่ ตีแบบถิ่มๆ เลยนะ ตีแบบขี้ๆ เลย อย่างบ่ถือเงินมานี่มีแหละ 20,000 เนาะทุกคน ถ้าตีเป็นเงินไทยนะ ต้องหลักหมื่นแน่นอนนะ คือเอาหลักหมื่นในเดือนหนึ่งนี่ ต่างชาติเข้ามานี่จักล้านคนเนาะ สุดยอดดี คูณกันเข้าไปนะทุกคน อันนี้คือแบบเป็นรายรับที่สามารถรับเข้าเป็นเงิน เขาเรียกอะไรวะ ในประเทศเลยนะ และเป็นการที่แบบว่าเฮ็ดให้คนไทยมีรายรับในภาคการท่องเที่ยว แล้วก็การขายนั่นขายนี่ก็เฮ็ดให้คนไทยมีรายรับไปเรื่อยๆ นะทุกคน ป๊าด ท่าช้าง คนหลายอีหลี มีแต่นักท่องเที่ยวจีนนะทุกคน แล้วก็นักท่องเที่ยวจากญี่ปุ่น สุดยอดเลย โอ้ ทุกคนแนมไปเบิ่งไกลๆ พุ้น คนเต็ม โอ้ เห็นแล้วใจฟูมากทุกคน ก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าตอนนี้บรรยากาศที่ท่าเรือท่าช้างคึกคักมาก แล้วก็ร้านขายของ ขายผลไม้ ร้านขายกางเกง ขายดีมาก ขายดีมาก อันนี้ก็เป็นท่าเรือ ท่าเรือนะครับ เป็นท่าเรือนะทุกคน คนเยอะมาก อันนี้ก็เป็นท่าเรือนะทุกคน ที่จำหน่ายตั๋ว แล้วก็ที่นั่งรอเรือ อะไรประมาณนี้ นั่งรอเรือ รอเรือ ลอลิง อ๋อ ตัวบรรยากาศ อยากให้ทุกคนแบบมาเที่ยวชมเนาะทุกคน ถือว่าเป็นแบบบรรยากาศที่บ่าวชาตรีรู้สึกว่ามีความสุขเลยนะ มาเที่ยวแต่ละเทื่อเนี่ยแบบมันเฮ็ดให้เฮาเปิดกว้าง แล้วก็เห็นในหยังหลายๆ สิ่งหลายอย่างนะทุกคน ป๊าด สวยงามมากนะทุกคน โอ้ สุดยอดเลย แต่ที่แน่ๆ นักท่องเที่ยวมาหลายขนาดเลย ว้า เรือ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ฝนกำลังมาทุกคน โอ้ ไป ย่างกลับคืน ย่างกลับคืน รู้สึกใจฟูขนาดเห็นแล้วก็ นี่เป็นบรรยากาศอยู่ที่ท่าเรือท่าช้างเด้อทุกคน พอหลายกะลิ้นพันกันนะ <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์แน่ คนก็เลยมาเที่ยวกันค่อนข้างหลายเนาะทุกคน คือมีบริการครบทุกจุดเลยเนาะทุกคน แบบสุดยอดเลย มีแต่ต่างชาติมาเที่ยว รายรับปีหนึ่งนี่หลายๆ ล้านคนเลยนะ ว้าว
แล้วก็เดิน
อ่าฮะ ทุกคน อันนี้เป็นอุโมงค์มหาราชนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์มุดลงไปปุ๊บ แล้วก็ไปโผล่ฝั่งโน้นนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นอุโมงค์ เนี่ย บริเวณนี้เป็นอุโมงค์ทั้งหมดเลย โอเค สุดยอด ว้าว ทุกคน คนหลายแฮง หลายคักหลายแน่อีหลี รับเงินรับทรัพย์เต็มๆ เลยนะ โอ้ นี่ <coughs> ราชนาวีสโมสรทุกคน มาตอนนั้นเขาเจ้ายังซ่อมแซมอยู่เลยทุกคน ยังซ่อมแซม ยังแบบยังปรับปรุงอยู่ อันนี้ก็น่าสิเปิดเป็นร้านอาหารแล้วนะทุกคน ข้างในมีคนนั่งกินอาหาร โอ้ คักๆๆ ป๊าด คนหลายแฮง โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวชาตรีก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่เนาะทุกคน คลิปต่อไปเดี๋ยวมันสิมีต่อ สิพาทุกคนย่างไปเบิ่งอยู่ที่ เอิ้นหยัง หน้าวัดพระแก้วเนาะทุกคน แล้วก็สิพาทุกคนไปอัปเดตเบิ่งอุโมงค์ที่อยู่ตรงข้ามหน้าวัดพระแก้วที่อยู่หน้าไปรษณีย์เนาะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย